จะจีบสาวสั่งให้เรามาจับปลาอุปกรณ์ไม่มีให้สักอย่างจะจับปลาไงวะขึ้มากเลยนะมันจะไปยากตดนไหนการจับปลานี่ไงนี่ไงเฮ้ยระเบิดเนี่ยนะเออระเบิดนะสิเขาแจกมาให้มึงก็เอาระเบิดเนี่ยจับปลาจะยากที่ไหนวะมึงเอาระเบิดมาหาเชือกสักเส้นหนึ่งก็มาผูกไว้กับที่สลักระเบิดเรียบร้อยแค่นี้มันก็โยนลงไปมันก็ตู้พอ,อโต้ปุ๊บป มาให้มึงกินแล้วโอ้พระเจ้ามันเก่งขนาดนี้ว่ากูเนี่ยพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวเฮ้แพรเนี่ยเดี๋ยวมึงก็กระตุกตะลักระเบิดมันก็จะระเบิดตู้เรื่องซึ้นมาพัดเตะเฮี่ยแล้วไมนไหมอ่ะมันต้องสลักอุดอย่างนี้แล้ววะแล้วมันก็ได้ปุ๊บน่าจะระเบิดตู้อ้าวไอ้เหี้ยน้าแล้วว ไอ้จอมมึงไปยังไงบ้างวนะไอ้ซักอย่าให้กูรู้เลยว่าใครทำกูเออใช่กูเห็นกูเห็นไอ้ข้าศึกฝ่ายตรงข้ามมันบุกโจมตีมา มันมากันเยอะเลยมัน,ม,นมันมาถึงมันกล้ยระบ่อตูแบบนี้เพรตูมปุ๊บเ่ยกสบายทุกคนหมอบไงแต่กูไม่รู้ว่ามันจะมาถึงมึงหมาหลอกกันจะให้กูรู้และว,ว่าใครทำกูไอ้จอบอม,มึงอย่าไปจองเวรจองกรมรมมันเลยนะมึงถือว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วอ่ะให้มันผ่านไปแล้วกันเลร<ะ>อเออแม่งล่อกูยักขนาดนี้มันดูเลยที่หาย เลือดออกทุกอนุรลคุุนขนเฮ้ยสายไปเฮ้ยไอ้จบมีผู้หญิงขอเราความช่วยเหลือเรามึงไปเรามึงชคุยเขาเลยเร็วเดี๋ยวมาสภาพอย่างนี้มึงจะเอากูไปเหรอมึงไปเถอะมึงอยู่ที่นี่ไปปลอดภัยละไอ้โถ่เรวมึงลุกเลยเร็วกูย้อนขนาดนี้แล้วมึงลุกเรวเฮ้ยไอ้เร็วคุณช่วยมึง กูล้างมือก <Ờ. S 1> ูไม่อยากให้ใครมาทำร้ายมึงอีกมึงไปเออกูยหยกูรู้นะว่าใครทำกูกูรู้แต่กูบอกมึงไม่ได้ตายใเป็นไรอะไม่ได้เป็นไรเอ้าแล้วใครร้องอ่ะน้อยไงบุกอ้นมึงร้องทำไม มึที่อะไรกลัวทาร้องไองไปลอไปเลยลองไทงลองลอเลยอยู่ที่มือมืออีกตัวอหเ่ะมกัทกูดโอยมึงนอนทโอ้โห การฆ่ากูเนี่ยฮะกูตายกูตายกูแก่เฮ้ยอย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้นะ ออสาเหยเที่ย่ะะมีอะไรสายสมชายเอ่อคือจะขอเปลี่ยนชื่อฮะเปลี่ยนชื่อเป็นสหายสมหญิงอ่ะค่ะฮะึฮ ก็มาคืนนะเจมันนอนร้องกลัวท่าทั้งคืนนอนไม่หลับหน้าลำคัญกูเลยให้ดูโคตรท่าเนียบกริบก็จัดไปให้อย่างจำเลยโอ้ยอ่ะแล้วแต่ละกันเก็บข้าวเก็บของซะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อเฮยเฮ้ยแล้วจะไปยังไงอันนี้ยังเจ็บอยู่เลย เจ็บแล้วไงอา้ามันถามว่าเจ็บแล้วไงเว้ยคุณจะให้คนคนเดียวมาเป็นตัวถ่วงได้ยังไงก็งมาด้วยกันนะ่ะจิตวิญญาณนักปฏิวัติต้องเข้มแข็งมีคนนึงอีกคนรอนเราอยู่เราจะมาเสียเวลาเพราะคนเจ็บแค่คนเดียวได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องคนอย่างปูอ่ะไม่เคยเป็นตัวถ่วงใครเจ็บแค่ไหนกูก็จะไปเฮ้ย แต่มุณยังเจ็บอยู่นะเว้ยไอ้เจ็บทั่วม่เท่าไรแล้วคุ้ยเจ็บใจนี่สิบอกไงเจ็บแค่ไหนกูจะไปกูไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครพอใจยังก <laughs> <laughs> ูบอกแล้วไงว่ากูไหวกูไหวแล้ว <laughs> <laughs> มึงถามกูสักคำไหมว่ากูไหวหรือเปล่าเอ้าแล้วกูเคยเป็นตัวถ่วงใครไหมคือ <laughs> เป็นตัวถ่วงกูอยู่นี่เองไง <laughs> เอ้าอย่ามัวแต่เล <edi> ่นกันอยู่รีบๆเดินกันหน่อยกูจะรีบได้ยังไงวะเอามึงก็รีบสิเว้ยมึงจะให้คนอย่างนั้นดูถูกเราเหรอดูถูกอ้าดูถูกสิเว้ยมึงยอมเหรอมึงยอมเหรอกูไม่ยอมหรอกไอ้จอบไม่ยอมงั้นมึงก็ไปเลยสิวะ่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่า่าอา ยอก็ได้แต่ยังไงกูก็ไม่ยอมเลยเจ้าไอ้สัสกูบอกให้ยอมเฮ้ยมันเป็นอะไรโอ้ยย